อีกไม่ถึงสิบวันแล้วนะคะก็จะถึงเทศกาลปีใหม่แล้วยังมีเวลาสำหรับผู้ชมถ้าจะไปเลือกหาของขวัญของฝากในช่วงปีใหม่นะคะงาน
ค่ะ
โอทอป ซิตี้ สองพันสิบหก ค่ะของขวัญภูมิปัญญาไทยใต้ร่มพระบารมีเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งงานที่น่าสนใจดูมาทุกวันเลยว่ามีบรรยากาศยังไงบ้างชักอยากจะไปบ้างแล้วเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการจะไปเลือกหาของขวัญให้คนที่คุณรักในช่วงของส่งท้ายปีใหม่แบบนี้เพราะว่าของขวัญในงานแต่ละชิ้นนั้นเขามีการจัดเซตเป็นของขวัญปีใหม่สวยงามนะคะแล้วก็เป็นการสะท้อนภูมิปัญญาไทยถือว่าเป็นการรวบรวมของดีจาก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศมาไว้ในงานนี้งานเดียวเลยไปแล้วคุ้มแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีหลายอย่างน่าสนใจด้วยนะคะส่วนจะมีอะไรเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเดี๋ยวคุณผู้ชมไปติดตามจากรายงานของคุณณปภัส จันอุดมกันค่ะ
ค่ะ
ใครที่กำลังมองหากระเช้าหรือว่าของขวัญในช่วงของเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะคะ ก็มากันได้ที่งาน โอทอป ซิตี้ สองพันสิบหก ค่ะ สามารถเลือกซื้อสินค้าและก็นำมาใส่กระเช้านะคะ ส่งความประทับใจแบบนี้ให้กับผู้รับได้อย่างทันทีค่ะ
ภูคจีผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าผิวกายทำจากเส้นไหมธรรมชาติที่นอกจากจะขายปลีกให้ลูกค้าแล้วในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้ยังจัดชุดรวมเป็น gift set ใส่กล่องบรรจุสวยงามเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าให้เป็นสินค้าพรีเมียมโดยลูกค้าสามารถช้อปปิ้งเลือกสินค้าได้เองแล้วให้ทางร้านจัดเป็นกล่อง gift set สนนราคาตั้งแต่ สามร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท
เราเราจัดเป็นเซตของขวัญให้เป็นลักษณะแบบพรีเมียม แล้วก็ให้ลูกค้ามาเลือก เลือกว่าจะเอาเป็นชิ้นไหนใส่กล่องไหน แล้วก็มี budget ราคาเท่าไหร่ก็สามารถปรับได้ตามตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ แล้วกล่องก็เป็นพรีเมียมมากๆ จะมีให้เฉพาะว่าเซตเซตนี้จะมีหนึ่ง สอง สามเซตนี้ก็จะมีหนึ่ง สอง สามลูกค้าได้ไปนี่มันจะไม่เหมือนใครเลย
อย่างเซตนี้ก็เช่นเดียวกันสมุนไพรปิดผมขาวที่ผู้สูงอายุชื่นชอบมาสอบถามอย่างต่อเนื่องเพราะไม่มีสารเคมีและมีบริการย้อมผมขาวกันหน้าร้านเลยทีเดียวทำให้เป็นที่ถูกใจของลูกค้าทั้งซื้อใช้เองและเป็นของขวัญของฝากของกำนัน
ใช่สำหรับว่าสำหรับคนที่สนใจใช่ไหมคะอยากจะนำกระเช้าตัวเนี้ยไปฝากกับผู้ใหญ่ที่เขารักโดยการมอบสุขภาพที่ดีสิ่งที่ดีเนี่ยเราก็มีด้วยแล้วก็ราคาพิเศษด้วยหรือว่าจะเป็นเซตที่เราจัดไว้แล้วก็ได้เหมือนกันเพราะว่างานนี้เป็นงานของขวัญใต้ร่มพระบารมีใช่ไหมคะก็ทำเป็นของขวัญให้ด้วย ค่ะ
สำหรับในส่วนของอาหารการกินก็มีปลาสลิดที่ทำเป็นขนมอบกรอบโดยมีจุดเริ่มต้นจากทอดปลาสลิดด้วยน้ำมันรำข้าวให้กับลูกชายก่อนต่อยอดทำเป็นสินค้าเพื่อสุขภาพและส่งไปไกลถึงตลาดต่างประเทศแม้จะไม่มีหน้าร้านมีเพียงเพจทาง เฟซบุ๊ก เท่านั้นและในช่วงปีใหม่แบบนี้ยังมีบรรจุภัณฑ์ที่เพิ่มความสวยงามและสร้างความประทับใจให้แก่ผู้รับถือเป็นของขวัญไม่ซ้ำใคร
ด้วย packaging เราตอนนี้เราพัฒนาปลาสลิดเป็น packaging ให้มันสวย เราก็เลยคิดว่าเราจะนำปลาสลิดที่เป็นซองแบบนี้อยู่แล้วเนี่ย เราคิดว่าบางคนก็อยากให้แบบว่าของขวัญที่แตกต่างคือ คือถ้าเป็นของขวัญทั่วไปก็อาจจะเออเขาก็มีอยู่ทั่วๆไปแต่นี่มันเป็นปลาสลิดซึ่งมันแปลกเราก็เลยนำปลาสลิดแบบนี้มาทำเป็นซองแบบนี้ติดโบขึ้นมานะครับแล้วเราเรานำมาใส่เป็นถุงของขวัญแบบนี้ ด้วยถุงของขวัญเนี่ยเราก็ดีไซน์จาก ถุงของขวัญที่เป็นแบบว่าเหมือนกับตาม สินค้าชั้นนำเนี่ยแล้วก็เอามาดีไซน์ใหม่ให้มันเป็นรูปแบบรูปลักษณ์ใหม่เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับปลาสลิด
นอกจากกระเช้าของขวัญและชุด gift set ต่างๆ ยังมีการ์ด pop-up สามมิติ งานฝีมือของผู้พิการทางการได้ยิน โดยสภาคนพิการแห่งประเทศไทยนำมาออกบูธจัดจำหน่าย ที่สามารถมามอบให้แก่กันได้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ นอกจากนี้ภายในงาน โอทอป ซิตี้ ได้นำการแสดงจากจังหวัดต่างๆมาให้ชม เพื่อความเพลิดเพลินระหว่างการเลือกซื้อสินค้าของดี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด โดยไม่ต้องเดินทางไกลแต่ได้ของดีครบทั่วประเทศ กรกิจอินกองงามถ่ายภาพ ณประภัสจันอุดม ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน
สิ้นปีแบบ